สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรัก ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ เป็นความรักของคนที่มีสถานะโสด สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนที่กำลังคบกำลังคุยกันอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Seven of Cups Five of Swords The Star The Emperor Eight of Cups Page of Pentacles Five of Wands Four of Cups Nine of Wands Five of Cups ค่ะ สำหรับความรักชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ อืม ที่ผ่านมา คุณอาจจะได้พบความรักที่ เกี่ยวกับคนแดนไกลก็ได้ค่ะ เป็นคนแดนไกลที่เดินทางมา คนนี้เขาดูมียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี หรือคนที่อายุเยอะๆนะคะ เข้ามา แต่เหมือนคุณไม่ถูกใจเนาะ ไม่ถูกใจยังไม่ใช่ ยังไม่ตรงสเปค คุณเดินหันหลังออกมากับความสัมพันธ์ครั้งนั้น ทุกข์ไหม ก็นิดหน่อย แต่มันเป็นความหวังดี ความรัก ความหวังดี สิ่งดีๆที่จะมอบให้คุณ แต่เหมือนคุณก็ มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ตรงสเปคของคุณ คุณ move on ออกมานะ ในช่วงนี้ดูเหมือนคุณต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า ในความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ ความนึกคิดของคุณ มันมีหลากหลายความรู้สึกในวันวันหนึ่งนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงาน หน้าที่การงานความเป็นอยู่ การดำรงชีวิต ความรัก ใครบางคนที่เข้ามา หรือคิดถึงใครบางคน แต่เหมือนมันยังรู้สึกอึดอัด ยังไม่สามารถที่จะหลุดออกจากวงจรในตรงนี้ได้ ไม่คิดถึงก็คิดถึง ยิ่งไม่คิดถึง ยิ่งคิดถึง ประมาณนั้น มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน บางทีก็เป็นความลับที่ไม่สามารถที่จะเปิด ที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ เป็นความรู้สึกที่รักนะ แต่ไม่กล้าบอก แต่ไม่แสดงออก เหมือนมันมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องปกปิดไว้นะคะ กลัว กลัวใครบางคนหรืออีกคนรู้ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้ก็พยายามปรับ ปรับในหลายอย่างในทุกๆด้านที่คุณเห็นว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปได้ หรือประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันไปต่อได้นะคะ Page of Pentacles เกี่ยวกับคนอายุน้อย คนนี้ดูขยันมั่นคงทำงานเยอะนะคะ เขาดูจริงใจ เขาอยากมีความมั่นคงในชีวิต แล้วเขาพร้อมที่จะมาดูแลคุณ มามอบความรู้สึก มามอบความรักให้กับคุณ แต่เหมือนช่วงนี้เขา เขายังไม่กล้า เขายังเกรงๆอยู่ เขา เขารู้สึกว่าเขายังไม่เหมาะสม ยังไม่คู่ควรที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณก็ได้นะคะ มีความในความสัมพันธ์บางครั้งก็รู้สึกอึดอัด เหมือนมีการต่อสู้ ในสภาวะภายในจิตใจของคุณนะคะ พออยาก พอรู้สึกไม่ ไม่ ไม่นึก ไม่คิดก็อยู่ได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกเศร้าหรือกังวลหรืออะไรบางอย่างแล้วมันก็ยัง ยังคิดถึงอยู่ประมาณนั้น มันเป็นความรู้สึกที่มันยังวนเวียนอยู่ ตัดก็ตัดไม่ขาด จะเดินหน้าต่อไปก็เหมือนยัง ไม่ใช่คำว่าลังเล แต่มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งแน่นแฟ้นที่คุณรู้สึกแล้ว มันตัดไม่ขาดนะคะ ประมาณนี้ อยากหลุดออกจากวงโคจรนี้ไหม อยากไป อยากไปให้ไกล ไปให้สุด ไปคนเดียวเลย ไม่ต้องหันหลังเหลียวมองใครทั้งสิ้น แต่มันก็ยังมีบางเรื่องราวที่ฉุดรั้งทำให้คุณไป ไปต่อไม่ได้ ยังอยู่ในวังวนความเครียด ความเศร้าอยู่เหมือนเดิมในความรักนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นความรู้สึกที่มัน บอกว่าโดดเดี่ยวไหม อ้างว้างไหม ในบางอารมณ์นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกไหม ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร Devil เกี่ยวกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากลาหรือจากอะไรก็ตามนะคะ Justice ต้องใช้ความ ความจริง ต้องใช้ความจริงใจนะคะ ต้องใช้สติความรอบคอบ ความนึกคิดตัดสินใจด้วยความยุติธรรมนะคะ ยืนอยู่บนความยุติธรรม ให้คุณเลือกนะคะ Eight of Pentacles ให้ดูว่าความรักครั้งนี้มันจะไปต่อได้ไหม หรือความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาแล้วมันใช่ มันตรงในทุกๆสิ่ง ทุกๆองค์ประกอบภาพรวมแล้ว คุณกับเขา จะสามารถเดินหน้าต่อไปกันได้ไหม มันเป็นความรู้สึกประมาณนี้ หรือบางคนอาจจะต้องสูญเสียผิดหวังก่อนถึงจะได้มา แต่ให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจนะนะคะ ให้มองความเป็นจริง อืม แล้วก็ใช้สติพิจารณาไต่ตรองดีๆในความรัก บางทีใช้อารมณ์มากเกินไปแล้วมาคิดได้ทีหลังผลเสียมันจะเยอะมากกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สู้ๆต่อไปนะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ